วันนี้เราจะมาใส่ปุ๋ยผักคะน้ากันนะคะ ใส่ตอนเย็นๆแบบนี้นะคะ จะได้ผลดีมากๆเลยนะคะ คะน้าของเราก็จะตัดได้แล้วนะคะ เอ เอฟ ซี ก็ถามว่าคะน้าเนี่ยแก่ไปไหมคะน้าเห็ดหอมของเรานะคะ เห็นต้นแบบนี้นะคะ ไม่มีเสี้ยนไม่แก่เลยนะคะ วันนี้นะเราก็มาดูดินนะคะ อันนี้เขาก็จะมีมะเขืออยู่ข้างล่างด้วยนะคะ ก็เลยเนี่ยแล้วก็ดินนิดเดียวเนาะดินนิดเดียวมีทั้งคะน้าต้นใหญ่ มีทั้งมะเขือนะมะเขือพุ่มโตนะ เราก็เลยต้องบำรุงเขาเยอะๆนิดนึงนะคะ เรามาดูดินดินข้างในโอ้ยลง ลวงลงไปมีแต่รากพืชนะคะ ทุกคนนี่เนาะ เอ๊ะคะน้าก็จะตัดได้แล้วเราทำไมต้องใส่ปุ๋ยนะคะ เพราะเรายังมีมะเขืออยู่ข้างล่างนะคะ แล้วก็คะน้าเนี่ยเราตัดแล้วนะเขาก็ยังแตก แตกหน่อขยายได้อีก วันนี้เราใส่แบบจุกๆเลยนะคะ ให้อาหารแมวเขาเยอะๆนิดนึงนะคะ สองกำมือไปเลยเนาะอาหารแมวนี่ก็เป็นแบบราคาถูกนะคะ เป็นอันนี้คือแมวไม่กินแล้ว อาหารเก่าแล้วนะคะ ทุกคน เสร็จแล้วเราก็เอามือคุยๆเขี่ยๆนิดนึงนะคะ คะน้าเห็ดหอมเนี่ยเวลาเราปลูกเราปลูกครั้งเดียวนะคะ เวลาเราตัดเราตัดแค่นี้ หน่อแขนงเขาก็จะแตกขึ้นมาอีกนะคะ นี่มีมีหน่อแขนงขึ้นมาแล้วนะคะ ทุกคนนี่ เนี่ยค่ะ นี่เดี๋ยวเราจะตัดเอาไปทำกับข้าวแล้วนะคะ เนี่ยพอเราเสร็จแล้วเราก็คุยคุยหรือเราจะใช้ ไม้แหลมๆก็ได้นะคะ จิ้มจิ้มจิ้มนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ รากผักไม่เป็นไร อันนี้เราอาจจะเติมดินได้นิดหน่อยนะ ไม่ต้องเติมเยอะนะคะ ทุกคน เราก็จะเอาดิน ดินที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยค่ะ เนี่ยเติมดินนิดนึงเนาะเนี่ย กลบๆนิดนึงนะ เสร็จแล้วเราก็รดน้ำตามนะคะ จะเป็นน้ำหมักก็ได้น้ำสังเคราะห์แสงหรือว่าน้ำที่เราบำรุงนะคะ ได้ทุกอย่างเลยนะคะตรงน้ำซาวข้าวก็ได้นะคะ แต่ในขวดเนี่ยใส่เศษอาหารไม่ได้นะคะ เนี่ยใส่ปุ๋ยเราก็จะใส่แบบนี้นะคะ ดินจะได้ไม่แข็งนะคะ ทุกคนถ้าเราใส่ปุ๋ยเคมีเนี่ย ดินในขวดจะแข็งนะคะ พอดินแข็งแล้วเนี่ย เราก็เปลี่ยนดินยากนะคะ แล้วทำแบบนี้นะคะ ดินเราเนี่ยก็จะฟูนะคะ รากพืชเนี่ยก็จะชอนชัยนะหาอาหารได้ดีนะ ต้นไม้ก็จะเติบโตนะคะ ทุกคน สำหรับวันนี้นะคะ เราก็มาแบ่งปันนะคะ การใส่ปุ๋ยผักนะ อ๋อมาดูต้นนี้นะคะ ทุกคนเนี่ย ต้นนี้เราตัดไปกินแล้วนะคะแขนงก็จะเกิดแล้วนะคะ ทุกคนนี่นะคะ พอเราตัดไปกินแล้วนะ เราตัดให้เหลือนะคะคะน้าอุ้ย นะคะเราตัดให้เหลือเขาไว้นะคะเนี่ยแขนงเขาเริ่มแตกออกมาแล้วนะคะ เราก็เด็ดใบออกนะคะ ให้แขนงเขาโตนะนี่ค่ะ เสร็จแล้วนะเราก็พรวนดินนะคะพรวนดินบำรุงดินใหม่เนาะ พรวนพรวนแล้วเราก็เอาอาหารแมวใส่นะคะทุกคนนี่ค่ะทำแบบนี้แหละค่ะ เวียนไปเรื่อยๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะมีผักกินตลอดเลยนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ คลิปยาวไปแล้วเนาะทุกคนนะคะ อากาศยามเย็นนะคะ ทุกคนกับสวนผักขวดของเรานะคะ แดดก็ร้อนๆอีกแล้ว พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ